สวัสดีครับท่านผู้ชม การหยุดยิงชั่วคราวที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มเฮซบอลเลาะห์กับกองกำลัง IDF เกิดขึ้นภายใต้ข้อตกลงที่ว่า ในระยะเวลา หกสิบ วันต่อจากนี้กองกำลังเลบานอนจะเคลื่อนตัวเข้าควบคุมดินแดนเลบานอน จากริมแม่น้ำลิตานีสู่เส้น Blue Line แต่หากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ไม่ทำตามข้อตกลงกองกำลัง IDF จะใช้กำลังอาวุธทันทีโดยพวกเขาจะทยอยถอนกำลังออกไปเอง ซึ่งทางปฏิบัติดูแล้ว การถอนกำลังของกองกำลัง IDF คงจะไม่ใช่การถอนตัวออกไปในทันทีทันใด นอกจากนี้ ก่อนการประกาศการหยุดยิงกองกำลัง IDF ยังถล่มใจกลางกรุงเบรุตทิ้งท้ายอย่างหนัก โดยไม่มีการประกาศการแจ้งเตือนล่วงหน้า โดยเมื่อบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศ พร้อมกันต่อเป้าหมายอาคาร ยี่สิบ แห่งของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮาดาดิเย ทางตอนใต้ของกรุงเบรุต ไม่นานก่อนที่คณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคง จะประชุมและอนุมัติการหยุดยิงในเลบานอน กองทัพ IDF เผยว่า ภายในเวลาเพียง สอง นาทีก็สามารถโจมตีอาคารทั้ง ยี่สิบ แห่งได้สำเร็จ โดยใช้เครื่องบินขับไล่จำนวน แปด ลำ กองทัพอิสราเอลระบุว่า อาคาร เจ็ด หลังซึ่งเป็นเป้าหมายในการโจมตีครั้งนี้ ถูกกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ใช้ในการจัดการและจัดเก็บเงินทุน ซึ่งรวมถึงสำนักงานใหญ่ห้องนิรภัย และสาขาของสมาคม ออคอส ออฮัสซาน ที่ทราบกันว่ากลุ่มก่อการร้ายใช้เป็นธนาคารเถื่อน สถานที่อื่นๆอีก สิบสาม แห่งได้แก่ ศูนย์กองกำลังทางอากาศของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ห้องบัญชาการหน่วยข่าวกรองคลังอาวุธ และโครงสร้างพื้นฐานทางทหารอื่นๆ นอกจากนี้สื่อของเลบานอนยังระบุอีกครับว่า มีการโจมตีใจกลางกรุงเบรุตอีกชุดใหญ่ โดยไม่มีการแจ้งเตือน บ่งชี้ว่าการโจมตีครั้งนี้ เป็นความพยายามลอบสังหาร ไม่ใช่การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ตามปกติ การโจมตีดังกล่าวมีการประกาศจากกองกำลัง IDF ครับว่า เพื่อเป็นการตัดเส้นทางการเงินของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ที่อิหร่านสนับสนุน ซึ่งนอกจากการโจมตีดังกล่าวแล้ว กองกำลัง IDF ยังประกาศว่ากองกำลังของตนได้เคลื่อนตัวรุกถึงริมแม่น้ำลิตานีแล้ว ในพื้นที่วาดิซาลูกี กองกำลังคอมมานโดจากกองพลที่ เก้าสิบเอ็ด ได้บุกโจมตีสถานที่หลายแห่งของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์กองกำลังป้องกันอิสราเอลกล่าวว่า หน่วยคอมมานโดได้ค้นหาและยึดอาวุธได้หลายร้อยชิ้น และยังพบบังเกอร์หลายสิบแห่ง และเครื่องยิงจรวดหลายสิบเครื่อง ซึ่งผมได้ทำสัญลักษณ์บริเวณดังกล่าวไว้แล้วครับ มีภาพพลตรีโอลิกอดิน ผู้บัญชาการกองบัญชาการภาคเหนือของกองทัพอิสราเอล ถ่ายรูปริมแม่น้ำลิตานี พร้อมอุปกรณ์สนามพร้อมรบ นั่นบ่งบอกถึงความสำเร็จของกองกำลัง IDF และนั่นคือภาพการประกาศศักดาหลังจากปีพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม นอกจากนี้ยังมีการประกาศการสังหารอามัดซูบีฮาชิมะ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการในเขตชายฝั่งของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับ แม้จะมีการประกาศการหยุดยิงภายใต้ข้อตกลงในการวางอาวุธของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ ทางตอนใต้ของแม่น้ำลิตานีเข้าไปถึงเส้น Blue Line แต่ด้วยการเคลื่อนตัวของกลุ่มผู้คนจากเบรุตไปทางตอนใต้ของเลบานอนแอดมินคาดว่าน่าจะมีการแฝงตัวของสมาชิกกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ตามมาด้วย ซึ่งกองกำลัง IDF ได้ยิงปืนขู่รถยนต์หลายคันที่พยายามเคลื่อนตัวลงสู่ภาคใต้พร้อมประกาศครับว่ายังมีหลายหมู่บ้านที่กองกำลัง IDF ไม่อนุญาตให้ชาวเลบานอนกลับเข้าไปได้ ซึ่งแอดมินคาดว่านั่นหมายถึงกองกำลัง IDF จะยังคงตรึงกำลังอยู่ริมพรมแดนเส้น Blue Line และในดินแดนสีม่วงที่ครองได้อยู่ต่อไปครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ